Sayang mobil sayang kali.
Who gon' pull up when it's time to slide? Me and my brother, we still tight.
โอ้ย
Maranja.
พออันนี้มันวาดรูปได้ด้วยนะดูนะ แป๊บ
หนูก็
สวัสดี สวัสดี ผมคือหุ่นยนต์แห่งโลกอนาคต เสือกเฮียอะไรสัตว์ตีกูเปล่ากูหุ่นยนต์แห่งโลกอนาคต สวัสดี สวัสดี ผมคือหุ่นยนต์แห่งโลกอนาคต สวัสดี ผมคือหุ่นยนต์นักขุดดิน ขุดนามึงไงสัตว์
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark baby.
สิ่งที่คุณเคยโดนหลอกใน
โหก็
คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดคือช่อง
บ่ายลูกนี้